อีสานพาเลาะหากิน
คันกูขึ้นมันสิบ่ลง
สวัสดีครับวันนี้อีสานพาเลาะเฮาสิพาเลาะมาหาแมงจีนูนใหญ่เนาะครับ นี่ครับต้นมันสูงสูงครับ เอ้าขึ้นขึ้นขึ้น ภาพก็อาจจะบ่ค่อยชัดเนาะครับกลางคืน นี่ครับผู้คืนเฮา เดี๋ยวเฮามาเบิ่งนะครับมันเป็นตัวอย่างไรหนึ่งปีมีหนึ่งเทือครับเริ่มลงมาแล้วครับ ขึ้นขึ้นเยาเยา เริ่มบินลงมาแล้วครับ บินลงมาแล้วครับ ทั้งใบไม้ทั้งแมงครับ ใช่ละแมงเฮา
เกาะอยู่เทิง
นี่ครับผมเป็นตัวแบบนี้ครับ ทางภาคใต้เขาเจ้าเอิ้นแมงพัดเนาะครับ บ้านเฮาก็เอิ้นแมงจีนูนใหญ่ล่ะ ก็หามาพอสมควรแล้วครับ นี่ครับผม ลงมาลงมา
ลงเลยเหรอ
ตัวนี้ก็บ่หลายปานใดเนาะครับกับ พ่อได้เก็บอยู่ นี่ครับผม มันก็บ่ทันหลายปานใดเนาะครับเฮาก็มาเล่มเอา นี่อีกตัวหนึ่งครับ ลงมาลงมา
มาช่วยหน่อย
นี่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 เกาะอยู่นี่
เร็ว ยกให้ไปยกไข่ไข่
ซอยซอยเนี่ย
ไข่ไปยกตัวหน่อยเร็ว
ฮะ
มันคือขาวมันกอเครือ
อย่าอย่าเอาลงกล้องกันนะพี่
กระถ่ายอยู่
เอาเอานี่นี่นี่ครับลงมาแล้วลงมาแล้ว นี่ครับนี่อีกตัวหนึ่ง นั่นอีกตัวหนึ่งเก็บนะ
ตอนแรกก็ลงก็พูด
นี่ครับ เอากะเล่มเล่มเอาเนาะ
นี่
หมดต้นเลยอ่ะทีเดียว
นี่ครับผม
นี่นี่ไอ้บอมไอ้บอม
เบิดย่างตัวนี้หื
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
บ่กินบ่กิน
เอาไปไหนล่ะ นั่นน่ะ
หนองปลาเต็มหมดเลย
นั่นล่ะนั่นล่ะ
อื้อตกลงมาน้ำครับ
ว้าว
นี่ครับ
นี่ครับพี่น้องนี่ ว้าว ดี ตกใจแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่ตัวหนึ่งเนาะครับ
เออ เออเอาเอาเจ้าเบิ้งที่ล่ะ
ต้นนี้
ไอ้บอมไอ้บอมไอ้บอมเบิ้ง
คือ นี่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 เก็บเก็บ
บ่บัตรบัตรเฮาเหงามันบ่ลงแหมบัตรบัตรเสาไฟซื่อๆมันลงแหม
อืมเอาเอาเปิดเปิดมันออกมาน้ำ
เร็วลงมาแล้วลงมาแล้ว
บินเขาสอบเอง
มันออกจากสอบนี่
บ่มีลงมาลงมาวางวางเลย
เบิ่งส่ง
โอ้นั่นนั่นนั่น
มาพี่น้องมาน้อง
เริ่มบินลงมาเรื่อยๆแล้วครับ ไปติดตามส้มเบิ่งกันครับว่าเฮาสิได้หลายส่ำใดขึ้นนี่ พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งกัน แมงจีนูนใหญ่เนาะครับมื้อนี้ มันกินบ่ทันหลายครับอันขันมันหลายมันก็สิ ลงเป็นขาวๆเลยครับแต่ว่า อันนี้มันโตนบ่ทันหลายปานใดครับ
มันต้นฤดู
มันยังเป็นต้นฤดูกาลอยู่ครับ ครับผมต้นนี้ก็ คือสิเบิดแล้วเนาะครับ เดี๋ยวเข้าไปติดตามชมเมืองต้นใหม่ก็เลยครับผม อืม อู้ เดี๋ยวบ่ทันหลายปานใดไปข้างหน้าต่ออีกจักหน่อย
ต้นหนึ่งต้นหนึ่งต้นใหญ่ต้นหนึ่ง
พุ่นข้างหน้าพุ่น
นู่นนู่นต้นนู่น
เฮาตะลุยป่าไปน้ำกันครับมื้อนี้ มวนมวนไปน้ำกันเนาะพี่น้อง โอ้ต้นนี้ก็กินใส่ได้เว้ยแต่ก็บ่หนาปานใด
อ๋อไม่เป็นไร
ไปจะขากลับ ไปเรื่อยๆครับ เซียนย่าขับรถไถเนาะครับ อู้ยนี่ครับเขามาเจอแจ็คพอตแล้วครับผม อาจจะบ่ค่อยเห็นบันไดเนาะครับมันสูง เดี๋ยวเราถามเบิ่งตอนคืนแล้วเลยครับเวลามันบินลงมาสิคักบันไดเอ้าขึ้น นี่ครับน้องเพิ่นสิไปคืนแล้วครับผม เดี๋ยวติดตามชมกันเมืองครับ สุดยอดครับต้นเนี่ย
ขึ้นบ่ได้
ผมคืนบ่ได้ครับ
ต้นต้นยังไงผม
ต้นใหญ่แห้งครับน้องเพิ่นว่า
โอ้เดี๋ยวผม
เอ้าขึ้นได้บ่ เฉพาะเขาบ่ค่อยขึ้นกันครับต้นนี้ ขึ้นได้บ่คนขึ้น น้องบอกขึ้นได้อยู่ครับนี่ครับคนขึ้นเฮา ปีนเก่งอยู่แล้วครับ ขึ้นได้อยู่ครับขึ้นได้อยู่ นี่เดี๋ยวเฮามาถามนี่ครับเฮาก็ใส่ไฟรถสองคันเนาะครับกับไฟหมอแบต หลายครับหลายต้นนี่ ลงมาแล้วครับเริ่มลงมาแล้ว ขอโทษในภาพที่มันบ่ค่อยชัดเนาะครับมันกลางมันกลางคืนครับกล้องถ่ายบ่ค่อยถึง คุณครับคนคืนไกลๆพุ่นเลยครับ แม่ก็เริ่มลงมาแล้วเนาะครับ
ขึ้นสูงสูงจังจัง
ขึ้น ขึ้นไปสูงๆเลย
เห็นหงบ่ล่ะ
ปาดหลายแห้งครับ มวนตอนมันลงนี่แหละครับใส่กระสอบถือไว้มึก นี่ครับเฮาก็เตรียมเก็บอยู่ข้างล่างครับ
โอเค เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
เริ่มมาแล้วครับเริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้วครับ เริ่มบินมาแล้วครับ เอาเงา
เดี๋ยวเลย
ได้ยัง
ขึ้นอีกขึ้นอีก
เอายังยังยัง
ต้นมันใหญ่มันต้องขึ้นสูงมันขึ้นได้
เริ่มลงมาปลาปลายแล้วครับ มาแล้วครับซองซองซองไฟขึ้น นี่ครับเบิ้งมาเบิ้งมันมาแล้วครับเบิ้งมันมาแล้วครับ เบิ้งมันบินมาแล้วครับ
พอก่อนพอก่อน
เอาเงา บ่ต้องพ่อเอาเต็มที
เอาหบเลย
หลายแห้งครับเอาเงาแห้ง คืนอีกได้ปะ
ขึ้นไม่ได้แล้วเขาบอกจะอีกเยอะ
เก็บเก็บเก็บครับนี่ครับ นี่ครับผม อุ้ยหลายครับหลาย เป็นขาวๆเลยครับรอบนี้ มวนเดครับขำขึ้นนี่ หลายครับหลาย
แล้วครับ
พี่ครับลงมาอีกแล้วครับลงมาอีกแล้ว
โอ้ยนี่แหละ
หลายครับหลายหลายหลาย หลายครับอุ้ย
ขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกขึ้นมาอีก
เอาเอาสวยสวยสวยอุ้ย นี่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง หลายครับผมคุณ เต็มเลยครับเก็บครับบันนี้เอาสอบมา สอบมา
อ๋อ
โอ้อู้เก็บบ่ทันเลยครับหลายหลาย
โอ้ยมาอีกแล้ว
อู้ ต้องหุบแล้วครับต้องหุบแล้ว
มาพอ
เลิกลงมาเรื่อยๆครับลงมายังมามันยังลงมาอีกอยู่ครับ เก็บบ่ทันแล้วครับเก็บบ่ทันแล้ว ต้องเฝ้าเก็บแล้วครับ
โอ้ย
โอ้ยหลายครับหลาย วู้
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เอาเอาสอบมาสอบมา
มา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 ลงมา
หลายครับผม นี่แหละครับบ้านเฮาเอิญแมงจีนูนใหญ่ครับทางภาคใต้เพิ่นเอิญแมงพัด สุดยอดเลยครับพี่น้อง
ไปแล้วพอได้พอได้ลงมา
วางแล้วลงมาได้เลยเก็บไปอะ หลายหลาย อืด เก็บบ่ทันเลยครับ โอ้โอ้กองหัว อึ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 
นี่แหละ
เก็บน้องเก็บ วู้
ไม้ใหญ่
มันต้องแบบนี้ครับ ต้องลงแบบนี้ครับผม
ไปไหน
แล้วน่าผู้ใดเคยกินกับ เม่นไว้เลยครับใต้คอมเมนต์เลย เก็บบ่หวาดบ่ไหวครับ
มันลงมาเรื่อยๆอ่ะ
ใช่ เอ้าเก็บเก็บเก็บ เฮากับบ่มีไฟหลอดคือเขาครับที่จริงมันต้องใส่ไฟหล่อแม่งอันนี้เฮากัน ไฟหมอแบตก็ไฟรถครับ ขออภัยหากภาพบ่ชัดเนาะครับ กล่องเฮากับบ่ดีปานใด นี่ครับผมเตือนเราเต็มกำเต็มกำเลยเอ้าพึ่งถุงอย่าให้มันออกมาขึ้นเขย่าลง นี่ครับ เฮ้ย เอาเขย่าลงเนาะ เอ้ยพี่ครับ หลายครับหลาย เอาน้อง โอ้ยหลายแห้ง นี่แหละครับต้นแจ็คพอตเฮา
กันว่ามีความสุขครับ ได้แดนไต่
เอาสอบมาสอบมา สอบมาเร็ว
โอ้ย
เดี๋ยวมันบินขึ้น
ต้นนี้จะต้องจบ ยามเช้าก็มีปลายามมื้อแลงก็จับมันกินนู่น
แม่นแล้วครับ
โอ้ยถุงดูดครับ
นี่แหละครับอีสานพาเลาะของแท้ครับผม ลงมาอีกแล้วครับเรื่อยๆในป่าในหยังกระบี้ครับผม
ครับผมณตอนนี้ผมขึ้นได้ลงมาได้อยู่ครับครับผม ลงมาเรื่อยๆครับ คนโลกนี่แหละกำลังลงไปเรื่อยๆ
โอ้ยหลายครับหลาย นี่ครับ
คนอื่นใช้เชือกโยงผมขึ้นเลยอ่ะ
เริ่มบางแล้วเนาะครับ อาจจะมีเสียงรถแทรกเนาะแน่นอนครับเพราะว่าเขาใส่ รถสตาร์ทสตาร์ทไว้ครับ คุณครับ สูงสูงครับ อาจจะแน่ไม่เห็นเนาะครับเพื่อนๆกับขอไปด้วย ไฟเฮาบ่ฮุงครับผม ก็ได้ถ่ายให้เบิ่งแต่ข้างล่างเนาะครับนี่ครับ พี่ครับโอ้ย ยังเก็บได้เรื่อยๆครับผมนี่ วันนี้อีสานพาเราก็เอา ภาพงามๆของแมงจีนูนใหญ่มาฝากพี่น้องครับ ใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในเด้อครับ
อย่าถ่ายอย่าถ่าย
เอาเปิดเปิด
เดี๋ยวพันอยู่
เก็บในป่ามันน่าเก็บในป่า
ในป่าก็มีครับโอ้ย มามากับเซียนย่ากับ ลูกกับหลานเท่านี้แหละครับมื้อนี้ นี่ครับผมต้นใหญ่ ต้นที่เฮาขืนครับ โอบหุ่มครับ พี่ครับสูงขึ้นไปพุ่นเลยครับเป็นต้นสน
พี่มาเก็บในป่าพี่มาพี่ เอาเลยมันสูงอยากมา
มาเก็บเก็บซอยกันเก็บ
ไหนๆจักสิบไอดอล
นี่ครับ เออ เกือบเครื่องสอบแล้วครับผม เดี๋ยวไปติดตามกันต่อเลยครับ
สดมา ที่ไหนวะ
นี่ครับทางยางเข้าไปหกหกครับนี่มันบางต้นไม้ต้นนี้อยู่
ลองที่ตรงนี้เจ้าลอง
เข้าก็มาถึงต้นกันแล้วเนาะครับแต่ว่าเข้ากันมันหกครับทางล่างมันหกแห้งครับนี่ครับ ต้องเคลียร์สถานที่ก่อนครับหักกกไม้กกหน่อยๆออกครับผม นี่ครับต้นมัน นี่ครับ นี่เด้อครับ สูงครับแต่ว่าหลายหลายกว่าต้นก่อนๆนี้ครับผม เดี๋ยวเอาเคลียร์พื้นที่แล้ว เดี๋ยวมาถ่ายตอนขืนในเบื้องไม้เนาะครับ นี่ครับ หลังจากที่เราเคลียร์พื้นที่แล้วแล้วครับผม มันก็สิแปลนขึ้นกว่าเก่า หลายเติบครับผม นี่ครับ ขออภัยในภาพนะพวกครับมันก็เริ่มลงมาแน่แล้วครับนี่ สองตัวครับผม
นี่คือเราไป
นี่ครับ สองตัวครับ นี่ครับ นี่ครับกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ เข้าไปพอกันอีกเทือนึงตอนขึ้นไปแล้วด้วยครับผม นี่ครับเพิ่นขึ้นไปแล้วครับ
เนี่ยตัวนี้เข้ามาได้นี่
น้องขึ้นไปแล้วครับ ต้นนี้สูงมาต่ำกว่า
เออเอา
ห้าสิบหกสิบเมตรครับ
นี่มึงค่อยแย่งขึ้นแย่งขึ้น
ใคร
ยังยังขึ้นยังยังยัง
เบิ่งถอดมาแวะเอากันมันสิเข้าตามันกูตาบ่โป่ง
นี่ครับเริ่มลงมาแล้วครับอุ้ย สุดยอดแห้งครับ
ใครใครขึ้นไปด้วยผมไปด้วยเลย
นี่ครับอุ้ยบิน บินครับครับผม อู้ นี่ครับพ่นขึ้น ต้นนี้พอต่ำกว่าห้าสิบหกสิบเมตรครับผม ถ้าขึ้นไปถึงหย่อนมีร้อยเมตรแน่ๆครับต้นนี้ <coughs> เงาได้เลยเถิกไหวยัง
มันหาหมองนังอยู่
หาบ่งนางดีๆ หาตุ้ม
อะไรน้อง
นั่นแหละตุ้มตุ้มไตเออนั่นแหละตุ้มนั่นแหละ
ตรงเมื่อแหละ
ค่อยๆเลื่อนกันเลย
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วผมเลย นั่นแหละตรงนั้นพอดีเลย
เออ
สวย อุ้ย
สวยอุ้
นี่แหละ
ย มันต้องแบบนี้ครับผมอุ้ย
เอาโหไปเรื่อยๆ
อู้เต็มหัวเต็มขาเต็มหนาแล้วครับอือ นี่ครับผม
หาหาอยู่ตรงนี้พี่
อู้
ทำไมก่อนเถอะทำไมก่อน
นี่ครับลงมาแล้วครับแต่ว่ามันก็หกๆแน่เนาะครับ เต็มครับเต็มพื้น
เอาเอาต่อได้
ขาวเลย
นี่ครับ ยังขาวอยู่เลยครับทั้งต้น ปูนครับผู้ขึ้นอู้สูงลิบลับเลยครับ
ไว้ผมได้ผลไว้ผมแล้วใช้ได้นะพี่
อู้ขึ้น สูงแน่ครับผม
โอ้ยดูดูดูพี่ โอ้ยเก็บเก็บ
นี่ครับข้างล่าง ข้างล่างก็ที่ประมาณนี้เลยครับหลายหลายครับ
เก็บไปเลยเก็บไปเลยเก็บ
ตัวนี้ก็คักคือกันครับ
เก็บไปพ่อ
เก็บเลยเก็บเลย
เก็บได้เลยน้องเก็บได้เลย เดี๋ยวมันสิมน นี่ครับเราก็เริ่ม
มันบินขึ้นเลย
เริ่มเก็บเลยครับ ปาด
เพิ่งทำตัวตีเลยอ่ะ
ต้นโมเมนต์หน่อยเด้อ บ่เที่ยวเห็นขาวๆอันจริงมัน
ว่ามันจริงแม่งชัดๆเลย
แม่ง
เอาเอาพ่อไอ้มีแห้งพ่อไอ้โอเคอะถ้าเลอะแห้งเริ่มนี่ครับอู้ นี่ครับอู้ หลายแห้งครับนี่ เป็นขาวๆเลยครับสอบมาสอบ
มันมาข่างต้นใหม่
มือโทรศัพท์ว่างก็ได้เดี๋ยวไอ้ มันออกจากปากสอบเพื่อเก่า เออเดี๋ยวซอยกันซองเอาเก็บเก็บเก็บ
เมื่อยบ่เมื่อยกับพ่อ
เมื่อยพ่อลงลงลงอันตราย ลงได้เลยลงลงสางมันสางมันหนามันสีมืด
ทำไม่ได้ หน้ามันมืดแล้ว
มันสูง
ไม่ทันอ่ะ
แรงไอ้นั้นมัน
มันมันมันกลางคืนกับกลางวันไม่เหมือนกันอ่ะ
ความ ไม่ความสูงมันอันตราย
อืมมันไม่เหมือนกัน
เอาสิมึก
เอา
เอาเหมือนกันเนี่ย
ใส่หมอแบตก่อนน้องเอา อู้ครับครับครับตัวนี้ครับแห้งครับ
มาเรื่อย
มาเก็บน้ำกันนะพี่น้องครับผม มามวนน้ำกันครับ มีไฟบ่ล่ะคนลงอ่ะ โอเคเอา นี่ครับอู้ได้นั่งใส่หมองเก่าเลย พึ่งพึ่งพึ่ง ไอ้ย่ายางเก็บรอบนอกก็ได้ย่าอยู่นี่ผมเก็บเอง
ๆที่เป็ดผมมันก็มีอ่ะ
โอเค โอ้หลายแห้งครับผม เอา
มันก็ลงเรื่อยมันก็ลงเรื่อยๆอยู่
พึ่งพึ่งเนาะ ใช่มันลงเรื่อยๆ
เออเว้ยมันขางอยู่ทั้งกัน มาใหม่มันขาง
หลายครับหลาย
ยังล่ะ
นี่ก็เป็นต้นที่สามแล้วเนาะครับที่เฮา ขึ้นมาเอาเอา
ลองให้น้อง
มันมีไฟ
ก็ก็หาคือกันบ่นะไฟเขาจัง
เอาทางตัวอยู่หัน
ทางอยู่หันที่สอดได้เด้อ
เหลืออีกบ่กี่สิบเมตรก็สอดแล้วเอา เอาพึ่งน้องพึ่ง น้องมันจะออกจากปากนั้นด้วย โอเค
เอ้านี่ตัวตัวแก่ให้ยังอยู่วะ
ตัวแก่ก็มีไข่ก็มี
นี่คือตัดผม
สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยมือนี่ พี่ครับอู้ย โยเยียไปเบิดเลยครับ ใหญ่ตัวใหญ่ให้ครับคุณ
เดี๋ยววันนี้โป้ง
หนึ่งปีมีหนึ่งเทือครับผม
ใหญ่กว่าหลายละ
นี่ถือว่าหลายแล้วครับผม
ยามนี้เพลงได้นะพี่
ถ้านี้เขาขายกิโลละสองร้อยครับ
สามร้อย
ถ้าเขาไปในตลาดกันมีสามร้อยเห็นนะครับโอ้ เฮาบ่ต้องซื้อกินครับผมเฮาผ้าเลาะอยู่แล้ว
มุดดินด้วยอ่ะ ดีดีดี
อยู่ในนี้ก็เลิกเนาะครับเฮาเอารถเขามาบ่ได้ครับ นี่ครับซอยกันเก็บเนาะ อาจจะออกวุ่นวายหน่อยครับ พี่ครับ เครื่องกระสอบแล้วครับผม เดี๋ยวสิไปรอเก็บในป่ากันครับ คนคนขืนลงมาพักได้แล้ว
ก็ติดใจโทรศัพท์พี่ก็ได้นะ ลงมาได้
เอาเปิดเปิดถุงครับเปิดถุง โอ้ย อย่าว่าแต่คนขืนเมื่อยครับคนเก็บก็เมื่อยกัน หลายเติบครับหลายหลาย
นี่พี่ ตามจริงผม
นึกว่าแต่สีบ่มานแล้วครับมันนี้มานมาน พี่ครับผม
อ้ายแสบ
แซ่บแล้ว
หมดแดงกัดขึ้นไปหันเต็มเลยหันถอยบ่ได้อ่ะ ทันถอยก็คือหมดอ่ะขึ้นขึ้นไปถึงยอดยอด
อุ้ยพี่ครับอยู่ในป่าหมุนป่าสะเนื่อนเลย
ยอด
ถึงยอดยอดกลางพอดีแล้ว
มากลางเลยพี่ เหลืออีกประมาณในสูงท่วมหัวก็ถึงยอดแล้ว
เริ่มบางแล้วครับเริ่มเบิดแล้ว
มันขายอยู่ยอดต้นไม้อ่ะต้นไม้ต้นอื่นอ่ะเยอะมากเลยเมื่อกี้
นี่ตอนนี้
เออพ่อผมไปตั้งต้นไม้
โอ้
ต้นไม้อีกอ่ะเยอะมาก
เก็บน้ำกันครับพี่น้อง มวนมวนน้ำกันครับคืนนี้
แล้วก็
เยี่ย
สี่ทุ่มสี่ทุ่มสี่ทุ่มพอดี
เอาเปิด นี่บ่ถือ นี่ก็เป็นเวลาสี่ทุ่มสิบเจ็ดนาทีเนาะครับผมกระเดิกเติบครับ เขามาตั้งแต่สองทุ่มครับใส่เวลาไปโดนเติบอยู่ครับสำหรับสามต้นนี้เป็นต้นที่สามแล้วครับ นี่ตัวหนึ่งครับ นี่ครับผม เอา เบิดยัง เบิ่งสิเพิ่งสิเบิดแล้วเนาะ
เอาขากูเดี๋ยวขา
ต้นนี้ก็คงสิเป็นต้นเดียวแล้วครับผมเพราะว่าเด็กแค่สี่ทุ่มสิบเจ็ดแล้วครับ เดี๋ยวเอาไปเบิ่งแมงจีนูนว่าได้หลายคำใดแล้วครับ ล่ากันเลยนะครับผม นี่ครับผม เกือบเต็มกระสอบเนาะครับ เป็นแมงจีนูนใหญ่ครับ นี่ครับคนไต่เขาเอิญแมงพาดครับถือว่าหมานหมานแห้งครับมื้อนี้แต่บนึกว่าสิมาพอหลายปานนี้ครับ นี่ครับชมนาคนคืนครับ นี่ครับคนเก็บ นี่ครับเซียนย่า มื้อนี้ก็มีเพียงสำนีเนาะครับสำหรับค่ำคืนนี้ เฮาก็ลากันไปเพียงสำนีครับผม ขอบคุณทุกการรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์
เออมันยังไม่ลง
ให้ส่องอีสานพาเลาะเฮานำเนาะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ